แล้วก็ท่าไม้ตายของ Diluc กระจายไปก่อนนะครับ น้ำแข็งไป บุ้ม Diluc อยู่ในวง คายโย ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำทีม Diluc สาย boost damage ทำยังไงให้ damage ดอกละ ห้าหมื่น ซึ่งในการที่เราจะเล่นทีมนี้ต้องบอกนะ ว่าเราต้องมีตัวละครค่อนข้างเยอะมีของทำเยอะหน่อยของเหลือๆถึงจะทำได้นะครับ ถ้าของไม่เหลือก็อาจจะเบานิดนึง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูทีมกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูของว่าเป็นยังไงสำหรับทีมที่ใช้นะครับแน่นอนตัวหลักของเราก็จะเป็น Diluc แต่จริงๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับอาจจะเป็นน้องคีแต่เราไม่ได้พูดถึงเราพูดถึง Diluc ใน part นี้เนาะสำหรับตัวละครที่สองก็จะแนะนำเป็นช่องหยุนเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งเราจะเอามาทำให้ศัตรูติดสถานะน้ำแข็งเพราะว่าเราจะเอาผลละลายหลักๆพูดตอนนี้เดี๋ยวงงนะครับแนะนำตัวละครก่อนแต่ถ้าไม่มีช่องหยุนนะครับเราสามารถใช้ตัวละครไคย่าไปก็ได้เหมือนกันสำหรับตัวละครที่สามเราจะใช้เป็นชูโค้ดเพราะว่าเราจะมาเพิ่มความชำนาญธาตุของตัวละครให้มากขึ้นและตัวละครที่สี่นะครับเราจะใช้เป็นตัวละครธาตุไฟนั่นก็คือแบนเดตเราจะเอาท่าไม้ตายของแบนเดตเพื่อได้รับโบนัสการโจมตีในการจัดทีมแบบนี้นะครับเราจะได้ผลของทีมนั่นก็คือธาตุไฟเนาะก็จะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันไหนๆเราก็จะ damage แล้วต้อง damage ให้สุดหน่อยแล้วกันนะครับต่อมาเรามาดูข้อมูลตัวละครกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะฮะค่าสถานะของตัวละครเลเวลของเขา แปดสิบเนาะห้าดาวพลังชีวิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม พลังโจมตีอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด พลังป้องกัน แปดร้อยเก้าสิบหก ความชำนาญธาตุสามสิบนะครับรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมอันนี้ยังไม่ได้กินอาหารนะก็จะมีอัตรา critical อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความแรง critical นะครับ หนึ่งหนึ่งสามจุดแปด แต่ตัวละครนี้ยังไม่มีโบนัสความเสียหายธาตุไฟนะครับเป็นเพราะอะไร เพราะว่ายังไม่ได้ artifact นั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาแนะนำอาวุธต่อเลยละกันนะครับสำหรับอาวุธที่แนะนำนะครับ เราจะใช้เป็นอาวุธสี่ดาวที่ได้จากการสร้างก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นอาวุธ Bartended Guest Sword ที่เขาจะเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับศัตรูที่ได้รับผลกระทบธาตุไฟหรือธาตุสายฟ้า แต่แนะนำให้เป็นอาวุธสร้างดีกว่า แต่ถ้าจะให้ดีเลยนะก็เป็นอาวุธวูฟอาวุธห้าดาวไปเลย อันนั้นโอ้โห damage น่าจะสุดจัดแรงกว่านี้แน่นอนนะครับพูดกันต่อนะครับ ในส่วนของ artifact ที่สวมใส่สำหรับ artifact ที่ใส่ก็จะแนะนำเป็น artifact ธาตุไฟที่จะเพิ่มความเสียหายธาตุไฟมากขึ้น ถ้าเราใส่สองชิ้นก็จะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเราใส่ครบสี่ชิ้นนะครับก็จะได้ความเสียหาย overload การติดไฟเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายระเหย ความเสียหายละลายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเซตนี้นะครับเราสามารถใส่ไฟไปสองเซตก่อนก็ได้ แล้วก็ไปใช้พวก Gladiator ที่จะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เหมือนกัน มีแบบไหนใส่แบบนั้น แต่ให้ดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าแต่ชิ้นเนี่ยใส่แบบไหนสำหรับชิ้นแรกนะครับออฟก็จะเป็นประมาณนี้เน้นหลักๆก็จะเป็นพวกอัตรา critical ความแรง critical มีพลังโจมตีด้วยก็ดี ที่เห็นเป็นเปอร์เซ็นต์นี่หลังๆแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มเยอะแล้วนะครับ อ่ามาดูต่อนะครับชิ้นที่สองขนนกชิ้นนี้ก็จะบวกพลังโจมตีออฟบนเนาะออฟที่เน้นนะครับอัตรา critical พลังโจมตี critical เหมือนกันส่วนชิ้นที่สามก็จะเป็นนาฬิกาทรายสำหรับออฟบนนะครับก็ให้เน้นเป็นพลังโจมตีแล้วกันส่วนออฟล่างนะครับจะมีพวกอัตรา critical ความแรง critical ก็ได้แต่ไม่ต้องไปหานะว่าจะมีพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเพราะว่าออฟบนมีพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วออฟล่างจะไม่มีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเผื่อใครยังงงๆอยู่เนาะส่วนชิ้นที่สี่นะครับถ้วยก็จะแนะนำเป็นโบนัสความเสียหายไฟเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะว่าจะเห็นผลมากที่สุดจะเห็นผลมากกว่าพลังโจมตีนะแต่การที่เราจะหาโบนัสความเสียหายไฟมันจะค่อนข้าง drop ยากนิดนึงมินินะผมว่าน่าจะค่อนข้างยากหนักเลยล่ะเพราะว่าบางทีถ้าเราไปลงธาตุไฟเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้พวกน้ำน้ำแข็งหรืออาจจะเป็นธาตุลมธาตุหินอะไรไปคือธาตุออฟบนในช่องที่สี่เนี่ยมันมีหลากหลายธาตุคือถ้าเราหาไม่ได้โบนัสความเสียหายธาตุไฟนะครับก็ไปใส่พลังโจมตีก่อนก็ได้เหมือนกันแค่หาให้ได้พลังโจมตีผมว่าก็ค่อนข้างยากแล้วนะยังไงก็ลองไปหากันดูแล้วกันเนาะส่วนช่องที่ห้านะครับมงกุฎอันนี้ก็จะแนะนำเป็นความแรงคิถ้าเราคิน้อยกลัวไม่คิก็ไปใส่อัตรา critical ก่อนก็ได้ต่อมานะครับมาดูในส่วนของข้อมูลกลุ่มดาวข้อมูลกลุ่มดาวของตัวละครนี้ไม่มีนะครับเพราะว่ายังไม่ได้อัปเกรดถ้าอัปเกรดนี่ผมว่าอาจจะมีขึ้นเหยียบเหยียบแสนเลยนะเพราะว่ามันปลดล็อกเยอะเนาะส่วนพรสวรรค์ skill แน่นอนนะครับก็จะเป็นเลเวลหกนะฮะทั้งสาม skill โจมตีธรรมดา skill E และก็ skill Q ต่อมาเรามาดูตัวที่สองนะครับตัว sup นั่นก็คือช่องหยุนหรืออาจจะเป็นคายาสำหรับตัวละครนี้ไม่จำเป็นต้องใส่อะไรมากมายหาอาวุธที่ช่วยในการฟื้นฟูพลังงานก็พอเพราะว่าเราจะเอามาใช้ ulti หลักๆถ้าเรามีอาวุธฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วก็ให้ไปหา artifact ต่อ artifact เนี่ยเราจะใช้เป็นเซต Noble หลังจากที่เราใช้ได้ไม่ตายนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดในทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแน่นอนก็จะเอามาเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ artifact ชิ้นที่ห้านะครับให้หาเป็นอัตรา critical ถ้ามีอาวุธสี่ดาวที่เป็นผลแบบนี้นะครับก็ทำตัวละครให้มีคิเยอะๆเข้าไว้ก็พอต่อมามาพูดถึงตัว sup ตัวที่สามนะครับนั่นก็คือชูโคสในการที่เราจะ boost damage ให้เยอะๆของ Diluc เนี่ยหรือว่าตัวละครอื่นๆที่เราจะเล่นเป็นสายความชำนาญธาตุต้องทำตัวละครนี้ให้ถึงสี่ดาวก่อนนะครับเพราะว่าเราจะเอามาปลดล็อกพรสวรรค์มอลลิสฟาวนิอุสเขาจะเพิ่มความชำนาญธาตุให้ตัวละครอื่นๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความชำนาญธาตุของชูโคสและก็พรสวรรค์ที่สี่เขาจะเพิ่มความชำนาญธาตุให้ ห้าสิบ หน่วยเหมือนกันสำหรับเมื่อเกิดปฏิกิริยากระจายอะนะเมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับ artifact ที่เราใส่เราก็ต้องใส่เป็น Instructor เมื่อเราใส่ artifact เซตนี้สองชิ้นนะครับก็จะเพิ่มความชำนาญธาตุให้ แปดสิบ หน่วยแต่ถ้าเราใส่ครบสี่ชิ้นหลังจากที่ตัวละครนี้ใช้ skill ในกรณีที่ monster มีธาตุอยู่นะครับเขาก็จะเพิ่มความชำนาญธาตุให้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบหมายถึงเป็นตัวปิดนะฮะ แล้วก็ออฟที่แนะนำเลยก็คือให้หาออฟความชำนาญธาตุนะทั้งอันที่สามและอันที่สี่คือถ้าเราทำดีๆเนี่ยเราสามารถเพิ่มความชำนาญธาตุให้ตัวละครนี้ได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยนะครับสำหรับยืนพื้นถ้าถึงห้าร้อยนี่ตัวละครอื่นๆน่าจะได้เยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็สำหรับอาวุธก็จะแนะนำอาวุธที่เพิ่มความชำนาญธาตุให้ตัวละครของเขาด้วยต่อมาตัวละครที่สี่สำหรับตัวละครที่สี่นะครับเราก็ต้องทำตัวนี้หลักๆเหมือนกันนะอัดให้เต็มเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่ามันจะมีผลกับพรสวรรค์ในส่วนของ skill Q นะครับ หากตัวละครที่อยู่ในพื้นที่มีพลังชีวิตสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับโบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้นขึ้นอยู่กับพลังโจมตีพื้นฐานของเบนเน็ตนี่แหละการอัพตัวละครนี้ก็จะมีผลกับตัวละครนี้รวมถึงการอัพ skill ด้วยนะ ในเมื่อเพื่อนๆรู้ถึงค่าสถานะของตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึง combo กันต่อนะครับ ในการที่เราจะกด combo นะครับ เราจะใช้ตัวละครที่ สี่ เปิดก่อน แล้วก็กด skill Q ตามต่อด้วยตัวละครที่สามนะครับ แล้วก็กด skill E และตามต่อด้วยตัวละครที่สองนะครับ กด skill Q แล้วก็ตามต่อด้วยตัวละครดีลุกนะครับ กด skill Q เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวพามาลองทดสอบ เป็นเบนเน็ตนะฮะ กด Q ปึ้ม แล้วก็กดชูโค้ดนะครับ skill E ช่องหยุดนะครับ ถ้าไม่ตาย แล้วก็กดดีลุกนะฮะ Q ถ้าไม่ตาย อ่า อันนี้ก็คือยังไม่ได้ boost damage นะครับ สามหมื่น กว่าเห็นไหม สามหมื่นหก บุ้มบุ้มตีไปก่อน ขอเคลียร์ก่อนแล้วกันนะครับ และก่อนที่เราจะไปลอง boost damage นะครับ ให้ลองดูการเก็บพลังงานธาตุก่อน เนี่ยตัวเบนเน็ตนะครับ เวลาเราตีเห็นไหมได้พลังงานธาตุโคตรไว ถ้าเราเล่นสายคีและมีอาวุธสี่ดาวที่ฟื้นฟูด้วยนะครับ บอกเลยว่าโคตรง่ายอ่ะ เออ แล้วชงหยุน เออ skill E ไปก่อนแล้วกันนะครับ เห็นไหมได้ธาตุอีกแล้ว ตีป้าย ถ้าไม่ตายมาไวโคตรๆเมื่อมี อ่ะธาตุน้ำแข็งกดดีลุกไปอีกนะครับ การเก็บพลังงานธาตุก็จะไวแบบสุดๆเลยต่อมาเดี๋ยวผมมาลอง boost damage ให้ดูนะครับ ก็จะกินอาหารเพิ่มความเสียหายไฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กินอาหาร ห้า ดาวจัดไปเลย ดูพลังโจมตีณตอนนี้นะครับ สองพันแปดร้อยสิบ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองกด combo แบบตะกี้นะครับ กด Q ชูโค้ดนะฮะ กด E ปึ๊บ ช่องหยุนกด Q อ่าลองดูฮะ พลังโจมตีของดีลุกนะครับ ก็จะเพิ่มมาอีกนิดนึง แต่ความชำนาญธาตุนะครับ จากเดิมมีแค่ สามสิบ ก็จะเพิ่มมาเป็น สองร้อยห้าสิบเก้า ขนาดตัวละครชูโคดยังไม่ได้อัปเกรดอาวุธหรือ artifact เลยนะครับ <laughs> งั้นความชำนาญธาตุของตัวละครดีลุกก็จะมากกว่านี้อีกนะครับ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นอีก ลองทดสอบ damage นะครับ เดี๋ยวเราจะกด Q ก่อน ปึ้ม กด E หนึ่งจังหวะให้กระจาย แล้วก็ช่องหยุดนะฮะท่าไม้ตายให้ติดน้ำแข็ง แล้วก็ท่าไม้ตายของดีลูกนะฮะ สี่หมื่นแปดพัน โอ้ <laughs> ที่เห็น สี่หมื่นแปดพัน นั่นคือยังทำของไม่สุดนะฮะ ถ้าทำของมากกว่านั้นก็มันก็จะแรงนะครับ แล้วก็ยิ่งมีโบนัสธาตุไฟด้วยเนอะ อืม กระจายไปก่อนนะครับ น้ำแข็งไป บุ้ม อ่า สี่หมื่นหกพัน นะครับ อันนี้ติดละเหยนะ โอ้โห ตีหลักหมื่นนะคิ แล้วไม่ลงหอด้วยนะ ลงหอนี่น่าจะได้มากกว่านี้อีกนะครับ ก็มาลอง damage กันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ กับเจ้าหุ่นสี่ตัว ชิกโช ใส่ skill เข้าไปฮะ กระจาย ถ้าไม่ตาย เอ้ย เอ้ย <laughs> ดีลุก ดีลุกอยู่ในวง คายโย โอ้ สี่หมื่น <laughs> หนวด <laughs> กด skill ปึ๊บ แช่แข็ง และก็ skill บึ้ม นี่แหละฮะหายเลยชุดเดียว อย่างว่าตัวนี้มันอ่อนด้วยถ้าเป็นมอนตัวอื่นอย่างตัวนี้ล่ะ ใส่ท่าไม่ตายไปก่อนเลยแล้วกันฮะกระจาย ท่าไม่ตายแล้วก็ ulti บึ้ม ล่างแตก นี้เลยครับก็จะเป็น combo Diluc ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับว่ามีของมากน้อยขนาดไหน skill เข้าไปฮะ ท่าไม่ตาย บึ๊บ ปึ้ม โอ้พลังโจมตี สามพันสามร้อย เลยนะแต่ไม่ได้กดดูก่อนหน้านี้ไง แล้วก็ตีธรรมดาก็แรงอีกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นแต่ damage มันหายไปไหนหมื่นหนึ่ง <laughs> ก็สำหรับใน part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับมาแนะนำหนึ่งทางเลือกของตัวละคร Diluc หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับและก็สนุกกับสายนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ ช่อ